สองประเทศที่ไปมานะคะ ซึ่งในอุดมคติไม่ชอบ ตอนแรกคือ ไม่อยากไป แต่ว่าเรามี partner เนาะที่ต่างประเทศอะไปต้องไปเยี่ยม partner นิดนึง รีวิวให้ลูกค้าดู เมืองน่าอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้มาแล้วชอบทุกคนมันสะอาดสะอ้านนะ มันสะอาดอ้านสะอ้านจริงๆนะ ถามว่า ขอทานมีไหมก็มีนะคะ แต่ว่าที่มาวันนี้เพิ่งเจอ แค่คนเดียว ก็มีนอนอยู่ข้างหน้านี่แหละ <laughs> นะคะ แต่ก็ ไม่อยากแพนวิดีโอไปตรงนั้นเนาะมันดูไม่ดี ค่ะ ที่นี่โรงแรมก็ ใหญ่ๆหรูหราทั้งนั้นเลย ก็ดูสะอาดสะอ้านสวยงามค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมือง ที่น่าอยู่เหมือนกันนะ คือ ตามถนนหนทางคือมันสะอาด มีพื้นที่ให้เราเดินไม่แคบ มีพื้นที่ให้เราเดินน่ะมากพอสมควรเลยทุกคน ก็เท่าที่ ไปทานข้าวเช้ามาร้านที่ไปมาเมื่อสักครู่นะ เราก็คิดอยู่ว่าจะทานอาหารที่ไหนดี ก็เลยถาม เอ ไอ Chat จี พี ที ก็เลยแนะนำร้านนั้น บอกว่าเป็นร้านที่ขึ้นชื่อ แล้วก็คนนิยมไปทาน ก็ไปลองดูไม่แย่นะทุกคน อร่อย อาหารให้เยอะ กินไม่หมด อาหารที่สั่งมาเนี่ย กินสามคนนะคะ แบบขนาดกินสามคน แต่ว่ามันเป็นอาหารสำหรับคนเดียวไง เรา ก็ไม่คิดว่ามันจะให้เยอะขนาดนั้น มันเป็น American food เนาะ ซึ่ง เราก็ไม่ค่อยถนัดซะด้วยสิ กินได้ค่ะชอบ แต่ว่าไม่สามารถกินเยอะๆได้ค่ะ อากาศดีมากๆเลยทุกคน จากที่ไปอยู่เมืองหนาวๆมา วันนี้มา ความร้อนใกล้เคียงกับประเทศไทย แต่ว่า น่าจะดีกว่าประเทศไทยอยู่ค่ะ เพราะว่าประเทศไทยจะร้อนมากกว่ากว่านี้เนาะ ที่นี่ก็ จัดว่า กำลังดี เขาทำอะไรกัน